วิถีชีวิตของช้างป่าในมุมมองที่น่ารักมักมีให้เราได้เห็นอยู่บ่อยๆ เราเนี่ยนั่งแซวส้มจุกมีนาเรื่องน้องเข้าโรงเรียนแล้ว ก็ยังจะดูดนมแม่เมื่อไหร่เธอจะเลิกดูด ใครๆเขาก็รู้กันไปทั่วหาได้แคร์ไม่ เรื่องของจุก จุกหิวจุกก็กินค่ะ ที่สำคัญ น้ำนมแม่ของจุกอะอร่อยที่สุดเลยค่ะ วันนี้มีอีกคลิปครับ เป็นคลิปยืนยัน คลิปลูกช้างป่ากับแม่ของเขา ลูกช้างป่ากำลังดูดนมแม่ของเธออย่างอร็ดอร่อย และก็ดูแล้วลูกของเธอวัยน่าจะไล่เลี่ยกับยายส้มจุกของเราซะด้วย ตัวอาจจะโตกว่าด้วยซ้ำไป มันเป็นข้อบ่งชี้ครับว่า แม่ช้างสามารถผลิตนมให้ลูกของเธอได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าลูกของเธอยังไม่เลิกดูดนม นมของเธอก็จะมีเพียงพอแม่แสนดีก็เช่นกันครับ หลังจากที่เธอถูกกระตุ้น หลังจากนั้นเธอก็ยังผลิตนมให้ส้มจุกได้ตลอด และส้มจุกก็ขยันใช้บริการอยู่ตลอดเวลาที่เธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยหิวนม ก็เป็นความน่ารักจากธรรมชาติที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ และอีกหนึ่งคลิปช้างป่าอยู่แบบเดียวๆ เดินเปรี้ยวอยู่ตัวเดียวท่าทางอารมณ์ดีมากๆท่าทางเขาจะชิล
แต่ถ้าแก่เขาไงทีนี้
ถ้ามันตกมันเขาไม่ให้เข้าฝูง
สุดๆครับ ก็มีแต่พวกพี่ๆเท่านั้นแหละครับ
เขาเดินห่าง
ที่ออกจะเกรงพร้อมที่จะกระโดดหนีทันทีถ้าช้างเขารู้ตัว
เมื่อเช้าไปจอดรถแถวมันจะเดินสะกิดกัน
ตอนแรกคิดว่าเป็นวัวเหรอ
ซึ่งถ้าช้างเขารู้ตัวเนี่ย
พอเห็นเดินมาถึงนี่แล้ว
ก็อาจจะวิ่งมาหาหรือว่าเขาวิ่งหลบไป
ผมไม่ได้มอง หน้าตรงนี้
ก็แล้วแต่สถานการณ์จริงๆครับ
สวนกระสังนู้น
นี่แหละครับเวลาที่ช้างป่าไม่มีใครรบกวน
ที่เราเดินตามช้างอ่ะช้างตรงนั้นเราอ้อมเขาลูกนู้นเนาะ
เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเ
ลูกนู้น
นู้น
ขาเดินเล่นอย่างมีความสุขไม่มีภาวะหวาดระแวง
ตามสวนส้มอ่ะเราอ้อมลูกนู้น
พี่ว่าโขงไม่ออกอะ
อะไรใดๆเลยครับ
น่าจะหาตรงในร่องน้ำที่เมื่อกี้เราเดินบินไปเจอ
ตัวเนี้ย มันน่าจะมีปัญหาเรื่องตกมันหรือเปล่าเราให้เดินตามเราไม่ให้เข้าฝูงต้องดีดตัวออกห่าง
มันไม่รู้หรือเปล่า
นี่ เขาวัดละหมีการเดินกันถึงกิโลครึ่ง
เพราะที่นี่มันมีประจำของมันอยู่แล้วไอ้ตัวไม่มีงานไอ้ตัวเนี้ย
ไม่ใช่เจ้าเมี่ยงนะ เดินมาหาเราด้วย
โผล่มาเยอะ
กระทิง4ตัวช้าง10 กว่าตัว
พักแถวเนี่ยมาแล้ว
นอนเขาไม่ได้
ไอ้มึงขยับมาเรื่อยเนาะ ไอ้นูจะโผล่อยู่เรื่อย
เดินไปหาโขงนะ ใช่ไหม
งวง ไอ้งวงมันด่างกันไหมวะเนี่ย ด่างพี่ งวงด่างเหมือนกัน ชัดเลย
มาหาพี่มาพี่จะวิ่งให้ดู <laughs> อันนี้รองเท้าไม่พร้อมด้วยซักหมด
มันวิ่งขึ้นเราวิ่งลง สวนแม่งเลย
ไม่ทัน
ฮะ
ไม่ทันหรอก มันขึ้นมันกว่าจะวิ่งมาถึงเราเราไปนี่
คิดมาใหญ่ไง
เนี่ยงวงด่างเนี่ย
ด่างงวงขาด
ด่าง
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
ดูไหมยิ่งงวงเหมือนงวงขาด
อ้าวไม่แน่นะ
ฮะ
แป๊บนึง
มองแวบๆเหมือนงวงขาดเลย
ไม่เห็นเลย
ชูหน่อยลูก
มันผอมนะช้างตัวเนี้ย
เนี่ยผอมเหรอ
ผมว่าสันหลังมันโก่งนะว่ามันโครงมันผอมๆนะ
ไม่น่าผอมนะ
ฟังเสียงเราได้ยินนะเนี่ย
ยางใครยืนหางหูแล้ว
เดินขึ้นมาดิ พี่จะวิ่งให้ดู
ใครยืนหางปั๊บแล้ว
แต่ไม่มีลมเลยวันนี้
เห็นไหมงวงขาดหรืองวงด่างอะ
ด่าง
ด่างไม่ขาด
ชูแล้ว
แต่ไม่ใช่พี่เมี่ยงนะพี่เมี่ยงขายาวกว่านี้นะ
โอ้ยน่าสูงกว่า
พี่เมี่ยงขายาวกว่านี้
นิ่งเข้าไว้ลุงให้นิ่งอึด อึดยังไง อึดไว้ลุงให้นิ่งอึดอ่ะ
สำหรับพลายคำน้อยวันนี้พี่โบเอาความสามารถมาอวดให้ทุกคนดูอีกแล้ววันนี้มาอวดอะไรให้ทุกคนดูบ้างมาดูกันเลยครับ
เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น ดีๆขอบคุณครับลุงก่อนครับตามๆ ไฟขาด้วย ส่งจุ๊บยังไงจุ๊บยังไง เก๊กรอยังไงเก๊กรอยังไง ตามองกล้องนิ่งไว้ ลุกขึ้นเดี๋ยวใจเย็นทักทายนักท่องเที่ยวยังไงฮัลโหล thank you นิ่งยัง ถอยล่างไป ถอยไปอีก นั่งสวยยังไงนั่งดีๆนั่งสวยยังไง ไม่ต้องเก๊กรอนั่งดีๆ เอาหมอบลงอีกทีหนึ่งหมอบยัง ถอยหมอบลง หมอบลงฟังไหม หมอบลงไปหมอบลงคำว่าหมอบจำ หมอบ เมงลงมา เมงลงดีๆ
สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบมาเจอได้นะครับที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีพลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับและขอบคุณทุกคนครับที่รักและเอ็นดูน้องครับ
เมงลงไปก่อนถ้าไม่เมงไม่ให้กิน นิ่งเข้าไว้ ห้ามดื้อ ถ้าดื้อแล้วเป็นยังไง อดกิน ลุงจะไม่ให้กินไม่ซื้อขนมให้บอกแม่บอกไม่ต้องซื้อขนมมาให้กินคำน้อยมันดื้อ มันสัญญาแล้วว่ามันจะไม่ดื้อแต่มันก็ดื้อ ไม่ต้องมาต้อรอต่อเถียง เถียงคำไม่ตกฟากใช่ไหม ใช่ นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน เก็บแข้งหลังให้สวยด้วยเก็บแข้งหลังให้สวยแข้งหลัง แข้งหลังฝังออกไหม นิ่งไว้ ต้องฟัง เนี่ยเอามากินได้ กินดีๆไม่ต้องรีบ กินให้หมด เวลาลุงไปหาลุงก็ต้องเติมน้ำมันรถ กินให้หมด